สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมแล้วก็น้องนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะครับ จะชวนคุณผู้ชมมากินส้มตำแล้วก็เสือร้องไห้นะครับ
โอ้ย
อบวันนี้อบมานะครับ แล้วก็ไก่ย่างหนึ่งตัวตัวใหญ่เลยคุณผู้ชมมา
ไก่ย่างห้าลาว
ไก่ย่างใช่แล้วไก่ย่างฮาลาว
โอ้โห
ปากดินเอาไว้ <laughs>
อืม
ไม่เป็นไรดินนิดเดียว
สะอาดสะอาดเรากินตรงนี้ ไม่กินตรงนี้
ใช่ กินไปเถอะดินอ่ะเราก็มาจากดินนั้น
พูดดีเลยอ่ะ
นี่ผมตำใส่อันนี้ด้วยคุณผู้ชม กระเทียมดองก็ขอขอบคุณผู้ชมนะครับ
เขาส่งมาให้อีกแล้วเหรอ
FC นะครับ ที่ส่งมาให้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ส่ง
ของอร่อย <laughs> จีโร่นี่ใจดีมากเลยนะ
จะให้ใจดีกว่านี้ก็ส่งมาเยอะหน่อยนะครับผม
ส่งบ่อยๆเลย ตำเด็ดมากวันนี้
เด็ดเนาะ เสือร้องไห้แบบนุ่มๆคุณผู้ชมจิ้มดีนุ่มไหมวันนี้ วันนี้เหนียวนุ่มว่ะ
เหนียวเหรอ ไม่เราหั่นไว้มันเลยเหนียว
ฮะ
มันต้องหั่นแบบว่า สดๆเลยมันจะนุ่ม
วันนั้นนี่กินกับมิกอะนุ่มมากเลย
เราหั่นกินเลยวันนั้นอ่ะ
เนาะ
ทิ้งเลย ก็ไม่เท่าไหร่นะพี่เกม
มันเย็นแล้วมันนี่เนาะกระด้างเนาะ
ต้องหั่นสดๆครับ
เสือร้องไห้คนกิน จะร้องไห้ไหม
เพราะว่า ไม่ร้องครับเพราะว่า เขาไม่ทิ้ง เขาทิ้งวันไหนก็ร้องไห้วันนั้น
ไร้สาระ
<laughs>
เอาไก่โอ้โหไก่
นี่ติดมัน
ไม่มีใครทิ้งครับผมไม่ได้ทิ้งเขา
เฮ้ยเราคนละบทกันพี่เกม
นี่ กินไก่
นุ่มไหม
เดี๋ยว
ชอบเนื้อชอบเนื้อ
อะไร ลองหน่อยนะ ส้มตำอร่อยมาก
แง่หนังหัว
<laughs>
ไม่ว่าไปมันมีเนื้อเนี่ยพี่เกม ลิ้นไก่ลิ้นไก่
ส้มตำอร่อยมาก ผักบุ้งล้างแล้วนะครับผมแต่ผมมัดมาเพราะว่าถ้าไม่มัดมันหล่นเห็นไหม ล้างอย่างดี
สะอาดแน่นอนผักเรา
ใช่
หิวข้าวมากเลยวันนี้ หิวสุดๆเลย
ไม่เหนียวเนี่ย ไม่เหนียว เออเอง
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม หนึ่งน่อง
ส่วนนี้มันมากเนี่ยตัวเนี้ย หอมด้วย
กินมันซะด้วยไม่กินเนื้อด้วย โอ้โหไก่
มันหอมอ่ะคุณผู้ชมตัวเนี้ย
มันเป็นมันหรือว่าเอ็นไม่เอ็น มันเอ็นเลยนะ
เนี่ยมัน
มันเหรอ
ไม่เอ็น เหมือนไอ้มะพร้าวอะไรนะลูกมะพร้าวที่เขาอะไรนะกินกันอ่ะ ที่จุมะพร้าวอ่ะ
จุมะพร้าว
เขาเรียกว่ามะพร้าวอะไรนั่นน่ะ
เหรอ เอาแช่เอาแช่
ข้างนี้ถือเนื้อข้างนี้ถือไก่
นี่หิวไม่ต่างกันนะ
อืม
นี่ผักบุ้งกินเยอะๆจะได้สายตาดี โหเขาใส่ปูมาเยอะมากพี่เอ็ม ปูดองปูดอง
อันนี้เจ้าใหม่
ทำไมอ่ะ
ส้มตำเจ้าใหม่อร่อยไหม
ก็ว่ารสแปลกๆอร่อย
ฮะ
รสมันไม่คุ้นอ่ะ มันเข้มกว่า นี่ดูสีน้ำตำคุณผู้ชมสีเข้มมากเลยนะ
ไอ้นี่เจ้าเดียวกับไอ้ไก่เนี่ยคุณผู้ชมเด็ดเจ้าของเดียวกัน ผมก็ลองทุกร้านเกือบทุกร้านอ่ะร้านไหนส้มตำแบบน่ากินน่ากินก็ลอง แต่ร้านพี่อร่อยสุดแล้ว เพราะว่า
ร้านมิสเตอร์เกมเนาะ
อร่อยสุด ใส่ครบเครื่อง พริกวันละ
แต่ว่าหนักหวานไปหน่อย
<laughs>
โอ้โห
ผมมีแต่ความหวานในตัวผมอ่ะใครได้กินนะหวานสุด
หวานจริง
นอนอยู่มดยังตอมอ่ะ
อันนี้เวอร์
เนาะ
เบาหวานเปล่า
อือหือ
ไม่เกมต้องเอาตรงกลางมันอ่ะ
มันกระด้างไปแล้ว มันเย็น
เนาะ
มันต้องร้อนๆอ่ะให้มันแบบ มันนี่อันนี้ยังหนุ่มอยู่อ่ะ
ขอด้วย ก็ไม่ได้เหนียวมากนะ
อันนี้มันกระด้างไปแล้วไง มันก็เลยแบบ มันไม่ได้เหนียวมากแต่มันบ่นุ่ม แต่ว่านั่นทำอย่างมันนุ่ม นึกว่าเราต้องแช่ต้องฟิตไปอีกตั้งนานๆนะ
เจ้าเดียวกันไหม
ก็
ใช่เหรอ ว่าแก มันกลิ่นเนื้อหอมมากเลย
มันก็เปรียบเสมือนคนนะ เด็กนี้ก็กรุบกรับ
ยิ่งแบบ โอ้เนื้อนุ่มเลยอะ
นี่ก็แบบ หนึบๆหน่อย
เหนียวนับเลยและเนื้อหัว
รีบกินเถอะก่อนที่ปากจะแตก
ตำสุดยอด
เว้ย
มันเหรอ
มันลองจิ้ม ถ้าไม่หอมมากินอันนี้
โอ้โหมันแข็งมากเลย
แข็งครบเอา ครบกัน น่ะ อร่อยวะ
หอมดี แต่ว่า
แล้วอย่าไปใช้อย่าไปใช้ซี่ที่มันหลอกัดมันไปเข้าอะไรอ่ะ
อยู่ข้างซ้ายครับผมใจข้างขวา
เอาเหรอ ลืมไป
ตาเอียงไหมเนี่ย
อะไรเอียงวันนี้พอดีวันนี้ใช้แต่ตาเยอะ แสบๆอยู่กัน ไก่เป็นตัวเลยนนท์ ไก่ไม่ได้กิน
โอ้โหเรามีหลายอย่างอ่ะ
โอ้โหลืม
มีทั้งเนื้อมีทั้งไก่ ส้มตำอีกคุณผู้ชม อร่อยมากวันนี้
น่องไก่นุ่ม ออกพรรษาได้ไปทำบุญไหมเนี่ย ไม่ได้ไปหรอกอย่างเงี้ย
ตักบาตรเทโวเหรอ
ทำบุญตักบาตรตอนเช้าอะไรเงี้ยได้ไปไหมไม่ได้ไปนอน
ไม่ได้ไปเมื่อเช้าไป ผมเอาไปเอาใบแต่ว่ามีธุระเลยไม่ได้ไป
ผมก็ไม่ได้ไปคุณผู้ชม ตั้งแต่3 ปี 4 ปีแล้วไม่ได้เข้าวัดเลย แต่จริงตั้งแต่
หมูปะเนี่ย
โรคระบาดมันมาตอนนั้นพี่ว่าไม่ได้ไปวัดเลยว่า ไม่ได้ไปนี่เลย แต่ผมเป็นคนที่แบบตอนเป็นเด็กๆวัยรุ่นอย่างเงี้ย ผม
พี่เกมจะไปทำไมพี่เกมมีพระอยู่บ้าน
ไม่เราต้องไปตักบาตรไป ฟังพระ สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบฟังพระสวดนะ
เพราะเราเป็นชาวพุทธ ต้องมีธรรมะในจิตใจเดี๋ยวเขาจะว่าเมื่อไหร่น้องนนท์จะไปจัดฟัน ถ้าจัดฟันจะได้ รอ จะได้ไม่หน้าเหมือนฟานตกเหว
<laughs> มันเหมือน <laughs> ก็รอตอนโตก่อน
ฮะ
ว่าให้ร่างกายมันแบบโตเต็มที่ก่อนผมค่อยแบบไปทำ
ให้หน้ามัน
ถ้าไปจัดฟันอย่างเดียวมาแล้ว
เข้าที่ก่อน ให้มันดูโตก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบี้ยวไปทั่วเดี๋ยวจะไปรอ
โอเค
แค่นี้ก็รอละ
เคลียร์ ไง
อะไรล่ะ
กระจ่าง เด็กก็เงี้ย
อ๋อ
ไปอิ่ม
กระจัง <laughs> ยังไม่อิ่มเลย
เพื่อคนกิน
<laughs> ไก่อร่อยมากกว่านี้ไก่นุ่ม
วันนี้ กินไปด้วยเล่าไปด้วยไม่รู้สาระไม่สาระไม่รู้
เพลินนะ สาระไม่เกมสาระ เกี่ยวกับการหาอาหาร
แต่ก็เป็นจริงเท่านั้นอะ เรื่องเล่าเยอะแยะคุณผู้ชมเดี๋ยวไม่อยากเล่าตอนนี้
จะไปเล่าตอนไหนอะ
ใครอยากจะ ฟังก็มาฟังที่ห้องครับ ติดต่อมาได้
มานั่งฟังหน้าบ้านนี่ไปอยู่ในห้อง
พี่สาเหรอ พี่จ๋า
อยู่สาทำไมก็มานั่งคุยกับผมด้วยไง
อยากเจอนนท์ก็ไปบ้านนนท์ อยากเจอผมไปบ้านผม
แล้วแต่คนนะ
บ้านนนท์ก็จะอับหนูมีหนูมีอะไรแบบนี้
ไม่อาบครับ <laughs>
<laughs> มีหนูวิ่งในห้องอะไรเงี้ย วันนี้ก็เจอ3 ตัวหนูวิ่งเต็มห้องเหม็นสกปรก
บ้านผมเป็นบ้านไม้ไง
ไม่เกี่ยว
แล้วมันแบบมีรูเยอะในห้องคุณผู้ชม เข้าใจไหมมันเป็นแบบ ปูนข้างล่างอ่ะแต่ข้างบนเป็นไม้ครึ่งครึ่งบ้าน นั่นแหละแล้วมันมีรู
คนเอาง่ายๆมันรกไงคุณผู้ชมมันรกแล้วแบบสกปรกโสโครกอะไรเงี้ยหนูก็มาอยู่
มันรก
<laughs> รวมกันอยู่ไงคุณผู้ชมจะมาออกลูกออกเต้าไงไอ้ที่หนีทันก็หนีทันไอ้เจอ3
<laughs>
ตัวไงที่แบบเจอ โสโครกที่สุดแล้วอิ่มเลยนะครับ
ทำไมล่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมกินไม่ลงแล้วนะครับเจอหนูนะครับผม เดี๋ยวพบเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
นี่ หนูแล้วก็กินจะอันนี้ทำไม
อันนี้หนูบ้าน
มันเป็นยังกินได้ด้วยกัน
หนู แบบ
หนูแฟดดินแดงก็ยังกิน